นี้กลุ่มผมเนี่ยจะมานำเสนอเรื่องกังหันน้ำชัยพัฒนา นำเสนออาจารย์ไพศาลตั้งสุวรรณมณีครับ เริ่มแรกนะครับ เรามารู้จักกันที่ความเป็นมาก่อน กังหันน้ำชัยพัฒนาคืออะไร กังหันน้ำชัยพัฒนาคือเครื่องกลเติมอากาศในน้ำที่ใช้สำหรับบำบัดน้ำเสียทำงานโดยอาศัยการหมุนของใบพัด เพื่อตีน้ำให้สัมผัสกับอากาศ เป็นนวัตกรรมที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงคิดค้นขึ้นเพื่อแก้ปัญหาน้ำเน่าเสียในแหล่งธรรมชาติของประเทศไทย ต่อไปนะครับคือแนวคิดในการประดิษฐ์ครับ แนวคิดในการประดิษฐ์ของกังหันน้ำชัยพัฒนาเนี่ยคือการแก้ปัญหาน้ำเสียด้วยวิธีที่เรียบง่าย ประหยัด และสามารถใช้งานได้จริง โดยไม่พึ่งสารเคมี ใช้หลักวิทยาศาสตร์เรื่องการเพิ่มออกซิเจนในน้ำเพื่อฟื้นฟูคุณภาพน้ำอย่างเป็นธรรมชาติและยั่งยืน ต่อไปนะครับคือเรื่องของปัญหาน้ำเสีย ที่เป็นที่มา ประเทศไทยนะครับประสบปัญหาน้ำเน่าเสียในคลอง หนอง บึง และแหล่งชุมชนจำนวนมาก น้ำขาดออกซิเจน มีกลิ่น เหม็น แล้วก็ ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน พระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 ทรงตระหนักถึงความเดือดร้อนของประชาชน จึงมีพระราชดำริในการแก้ปัญหาน้ำเสียอย่างเหมาะสมครับ
หนึ่งสอง ผู้คิดค้นและพัฒนา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระราชดำริของพระองค์มุ่งเน้นการเติมอากาศลงในน้ำเพื่อเพิ่มออกซิเจนและช่วยในกระบวนการบำบัดน้ำเสียที่เกิดขึ้นในธรรมชาติ ทรงเน้นการใช้วิธีที่ไม่ซับซ้อน ใช้งบประมาณที่ไม่สูง และสามารถนำไปใช้ได้จริงในทุกพื้นที่ พระราชดำริเกี่ยวกับการแก้ปัญหาน้ำเสีย พระราชดำริของพระองค์มุ่งเน้นในการเติมอากาศลงในน้ำเพื่อเพิ่มออกซิเจนและช่วยในกระบวนการบำบัดน้ำเสียที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ การหมุนของกังหัน การหมุนของกังหันเกิดจากพลังงานจากมอเตอร์หรือเครื่องยนต์ เมื่อกังหันหมุน ใบพัดจะตีน้ำและยกน้ำขึ้นสูงสู่ผิวน้ำ ทำให้น้ำแตกกระจายและสัมผัสกับอากาศมากขึ้น ส่งผลให้ปริมาณออกซิเจนในน้ำเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ ส่วนประกอบ กังหันน้ำชัยพัฒนาเป็นเครื่องกลเติมอากาศที่ผิวน้ำช้าแบบทุ่นลอย สามารถขึ้นลงได้เองตามระดับน้ำ ประกอบด้วยซองวิทย์น้ำมีใบพัดที่ออกแบบเป็นซองตักน้ำรูปสี่เหลี่ยมคางหมูจำนวน 6 ซอง ซองจะถูกแบ่งออกเป็น 3 ห้องเท่าๆกัน ทั้งหมดถูกติดตั้งบนโครงเหล็ก 12 โครงใน 2 ด้าน มีศูนย์กลางของกังหันที่เรียกว่าเพลากังหัน ซึ่งวางตัวอยู่บนตุ๊กตารองรับเพลาที่ติดตั้งอยู่บนทุ่นลอย และมีระบบขับส่งกำลังด้วยเฟือง จานขนาดใหญ่ ใช้มอเตอร์ไฟฟ้า 2 แรงม้า สำหรับขับเคลื่อนซองน้ำให้หมุนรอบเป็นวงกลม อยู่บนโครงเหล็กที่ยึดทุ่นทั้งสองด้านไว้ด้วยกัน ด้านล่างของกังหันในส่วนที่จมน้ำจะมีแผ่นไฮโดรฟอยล์ยึด ปลายของทุ่นลอยด้านล่างไว้ครับ ส่วนประกอบของกังหันน้ำชัยพัฒนาแต่ละอย่างเลยนะครับ ใบพัด แกนหมุนเป็นส่วนประกอบหลักของกังหันทำหน้าที่ถ่ายทอดพลังงานจากระบบขับเคลื่อนไปยังใบพัด ทำให้กังหันหมุนได้อย่างสม่ำเสมอ แกนหมุนต้องมีความแข็งแรงและทนทานต่อการใช้งานในน้ำเป็นเวลานานครับ แกนหมุน แกนหมุนเป็นส่วนสำคัญที่ถ่ายทอดพลังงาน เชื่อมต่อระหว่างระบบขับเคลื่อนกับใบพัด ทำให้กังหันหมุนได้อย่างสม่ำเสมอ มีความแข็งแรงทนทานต่อการใช้งานในน้ำครับ ต่อไปนะครับ ทุ่นลอย ทุ่นลอยทำหน้าที่พยุงกังหันให้ลอยอยู่บนผิวน้ำ ช่วยรักษาสมดุลของเครื่อง และปรับระดับความสูงให้เหมาะสมกับแหล่งน้ำ ทำให้กังหันสามารถใช้งานในแหล่งน้ำที่มีความลึกแตกต่างกันได้ครับ ต่อไปนะครับ ระบบขับเคลื่อน ระบบขับเคลื่อนเป็นแหล่งพลังงานที่ทำให้กังหันหมุนได้อย่างต่อเนื่อง อาจใช้พลังงานไฟฟ้าหรือพลังงานกล ระบบนี้จะช่วยในการเติมอากาศลงในน้ำ ขึ้นตลอดเวลา ส่งผล ให้การบำบัดน้ำเสียมีประสิทธิภาพสูงขึ้นครับ
การลดกลิ่นเหม็นของกังหันน้ำชัยพัฒนานะครับ ด้วยการเติมออกซิเจนในน้ำทำให้จุลินทรีย์สามารถย่อยสลายได้ โดยทำให้เกิดกลิ่นได้ดี น้ำเสียจะถูก ตักขึ้นสาดกระจายทำให้พื้นผิวสัมผัสกับอากาศมาก ออกซิเจนละลายในน้ำเร็วขึ้น และฟองอากาศที่เกิดขึ้น จากการจมของน้ำช่วยอัดอากาศลงไปในน้ำ กระบวนการนี้ทำให้น้ำเน่าเสียนั้น ลดลงและทำให้น้ำใสขึ้น และแก๊สที่ทำให้เกิดกลิ่นเหม็นก็จะมีกลิ่นที่ลดลง กลไกการทำงานที่ช่วยลดกลิ่นเหม็นนะครับ 1. การเพิ่มออกซิเจน การหมุนของกังหันลมจะวิทน้ำจากใต้ผิวน้ำมาสาดกระจายทำให้ออกซิเจนนั้น เพิ่มมากขึ้น 2. การส่งเสริมการย่อยสลาย ออกซิเจนที่เพิ่มขึ้นมา เป็นสิ่งจำเป็นทำให้จุลินทรีย์ในน้ำนั้นย่อยสลายจุลินทรีย์ทำให้เกิดน้ำเน่าเสียและกลิ่นเหม็นลดลง 3. การอัดอากาศ เมื่อซองน้ำจมลงใต้น้ำ จะเกิดการอัดอากาศภายในซองน้ำ ทำให้เกิดฟองอากาศขนาดเล็กที่เคลื่อนตัวไปในใต้น้ำช่วยเพิ่มการถ่ายเท ออกซิเจนได้ดีมากขึ้น 4. การหมุนเวียนน้ำ การเคลื่อนที่ของกังหันน้ำยังช่วยการผลักดันน้ำทำให้เกิดการหมุนเวียน และช่วยลดการสะสมของสิ่งสกปรกและแก๊สเสียได้นะครับ
เรื่องต่อไปนะครับคือเรื่องของการฟื้นฟูคุณภาพน้ำนะครับ การใช้กังหันน้ำชัยพัฒนาอย่างต่อเนื่องช่วยให้น้ำใสขึ้น มีออกซิเจนเพียงพอ และเหมาะต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตในน้ำนะครับ เป็นการฟื้นฟูคุณภาพน้ำให้กลับมาใช้งานได้อีกครั้งนะครับ โดยวิธีการฟื้นฟูคุณภาพน้ำเนี่ยจะมีทั้งหมด 4 แบบนะครับ คือ 1. การบำบัดน้ำตามกายภาพ 1 เลยก็คือการเติมอากาศเข้าไป โดยการเติมออกซิเจนเพื่อกำจัดก๊าซพิษ เช่นแอมโมเนีย ไฮโดรเจนซัลไฟด์และช่วยขจัดเหล็กและแมงกานีสนะครับ 2ครับคือการตกตะกอน ทำให้ตะกอนหนักๆจมลงสู่ก้นบ่อเพื่อลดความขุ่น และ 3 คือการใช้สารกรองขจัดอนุภาคขนาดเล็กที่ตกตะกอนไม่ได้ครับ 2นะครับคือการบำบัดทางเคมี หนึ่งเลยก็คือการเปลี่ยน ไอออนนะครับ โดยการใช้เรซินเพื่อแลกเปลี่ยนไอออน เช่นกำจัดแคลเซียมและแมกนีเซียมทำให้น้ำเนี่ยกระด้างนะครับ 2คือการใช้สารเคมี เช่นโซเดียมคาร์บอเนตเพื่อลดความกระด้างของน้ำ 3ครับคือการบำบัดทางชีวภาพ เช่น1นะครับคือบึงประดิษฐ์ การใช้พืชและจุลินทรีย์ตามธรรมชาติ ในพื้นที่ชุ่มน้ำเพื่อบำบัดน้ำครับ 2คือระบบบ่อบำบัดนะครับ เช่นบ่อปรับเสถียรและบ่อเติมอากาศ ใช้จุลินทรีย์ย่อยสลายสารอินทรีย์นะครับ และ4นะครับคือการฆ่าเชื้อโรค เช่นการต้มกำจัดเชื้อโรคและลดความกระด้างบางส่วน โดยสำหรับวิธีนี้จะใช้สำหรับการดื่มนะครับ และ2คือการใช้สารเคมี เช่นคลอรีน มักใช้ในการเป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยนะครับ โดยต่อไปคือวิธีป้องกันและลดมลพิษครับ โดยเป็นวิธีป้องกันกันที่ต้นเหตุนะครับ มีอยู่ 4 แบบนะครับ คือ 1. ลดการใช้ทรัพยากร เช่น ใช้อุปกรณ์ประหยัดน้ำและลดการใช้น้ำเปล่านะครับ 2. การจัดการขยะ เช่น คัดแยกขยะและทิ้งให้ถูกที่เพื่อไม่ให้ไหลลงแหล่งน้ำนะครับ 3. การนำน้ำกลับมาใช้ใหม่นะครับ โดยบำบัดน้ำเสียจากกิจกรรมต่างๆ เช่นน้ำทิ้งจากอ่างล้างหน้าเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ ในกิจกรรมที่ไม่ต้องการน้ำสะอาดมากครับ เช่น การล้างทำความสะอาดหรือหล่อเย็นครับ และ 4 ครับคือ เทคโนโลยีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ คือปรับปรุงกระบวนการผลิตเพื่อลดสารเคมีอันตรายครับ ต่อไปครับคือเรื่องของหลักการสำคัญ โดยมีทั้งหมด 3 แบบนะครับ คือ 1. การบำบัดแบบผสมผสาน โดยการใช้เทคนิคหลายอย่างรวมกัน เช่น เครื่องเติมอากาศ บ่อพืชน้ำ ซึ่งจะได้ผลดีกว่านะครับ 2 คือการตรวจสอบคุณภาพน้ำ เช่น การตรวจวัดค่า pH ความขุ่น BOD COD ก่อนนำกลับมาใช้ใหม่ครับ และ 3 นะครับ คือแนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียน ลดการปล่อยน้ำเสียสู่ธรรมชาติ และนำน้ำกลับมาใช้ใหม่ให้มากที่สุดครับ
การนำกังหันน้ำชัยพัฒนามาใช้ ในคลองบึงหนอง ทำได้โดยการติดตั้งเป็นเครื่องกลเติมอากาศแบบทุ่นลอย เพื่อเติมออกซิเจนในแหล่งน้ำ ช่วยย่อยสลายอินทรีย์ ลดความเน่าเสีย และเพิ่มคุณภาพของน้ำ เหมาะสำหรับน้ำเสียจากชุมชน โรงงานอุตสาหกรรม หรือการเกษตร ทำให้สัตว์น้ำอยู่ได้ และน้ำกลับมาสะอาด โดยติดตั้งในพื้นที่ที่มีน้ำลึกกว่า 3 เมตร และมีความกว้างมากกว่า 5 เมตร และสามารถปรับระดับตามน้ำขึ้นลงได้ วิธีการนำไปใช้ในแหล่งน้ำต่างๆนะครับ 1. คลองบึงหนอง ติดตั้งกังหันน้ำไว้ที่ผิวน้ำ เมื่อกังหันน้ำหมุนจะวิทน้ำขึ้นมาสายเป็นสายฝอย เพิ่มออกซิเจนทำให้แบคทีเรียย่อยสลายน้ำเสียได้ดีมากขึ้น 2. บ่อเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ใช้ออกซิเจนให้สัตว์น้ำ เช่นปลา ทำให้สัตว์น้ำมีคุณภาพชีวิตที่ดีมากขึ้น 3. แหล่งน้ำเสียจากชุมชนหรือโรงงานอุตสาหกรรม ใช้บำบัดน้ำเสียจากการอุปโภคบริโภค และน้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมโดยตรง เพื่อเปลี่ยนน้ำเสียให้เป็นน้ำที่ดีมากขึ้นครับ หลักการทำงานและประโยชน์เลยนะครับ เติมอากาศ ตัวอย่างสถานการณ์จริงที่มีการใช้กังหันน้ำชัยพัฒนา ถูกนำไปใช้งานจริงอย่างแพร่หลายในการบำบัดน้ำเสียตามแหล่งน้ำธรรมชาติทั่วประเทศไทย เช่น คลองหนองบึงในกรุงเทพมหานคร และต่างจังหวัด รวมถึงใช้ในพื้นที่สาธารณะ โรงเรียนต่างๆ และยังใช้เติมอากาศในบ่อเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำทางการเกษตร เพื่อเพิ่มออกซิเจนและลดปัญหาการเน่าเสียของน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวอย่างการใช้งานจริงนะครับ โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเป็นหนึ่งในสถานที่แรก ๆ ที่ได้นำกังหันน้ำชัยพัฒนาไปทดลองบำบัดน้ำเสียตั้งแต่ปี 2532 2. วัดบรมนิเวศวิหาร ติดตั้งเพื่อศึกษาและพัฒนาระบบบำบัดน้ำเสีย พร้อมกับโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า 3. กรุงเทพและปริมณฑลมีการติดตั้งเครื่องกลเติมอากาศ RX-5C ในคลองและสระน้ำของโรงเรียนหลายแห่ง เช่น คลองหลุมไผ่ คลองไผ่เขียว โรงเรียนสุวรรณพลับพลา โรงเรียนราชวินิตบางแค 4. บ่อบึงและหนองน้ำ ใช้ในแหล่งน้ำธรรมชาติที่น้ำเน่าเสียสะสม เช่น ในพื้นที่ชนบทและชุมชนเพื่อปรับปรุงคุณภาพน้ำและฟื้นฟูระบบนิเวศ 5. การเกษตรเพื่อเพิ่มออกซิเจนในบ่อเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำทางการเกษตร ทำให้สัตว์น้ำเติบโตไวขึ้น
กังหันน้ำชัยพัฒนานะครับ ช่วยอนุรักษ์น้ำโดยการบำบัดน้ำเสียให้กลับมาดี ด้วยการเติมออกซิเจนให้แหล่งน้ำที่เน่าเสีย เช่น บึง หนองน้ำ คลอง โดยการหมุน ปั่นเพื่อวิทน้ำและสาดกระจายทำให้น้ำสัมผัสอากาศ และทำให้จุลินทรีย์ย่อยสลายในน้ำได้ดีขึ้นนะครับ บทบาทหลักในการอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำนะครับ 1. เพิ่มออกซิเจนในน้ำ หลักการสำคัญก็คือการใช้ซองตัดน้ำที่เจาะรูพรุน หมุนวิทน้ำจากใต้ผิวน้ำขึ้นมาสาดกระจายทำให้น้ำสัมผัสอากาศและออกซิเจนละลายลงไปในน้ำได้อย่างรวดเร็วนะครับ 2. การบำบัดน้ำเสีย ออกซิเจนที่เพิ่มช่วยกระตุ้นกระบวนการย่อยสลายสารอินทรีย์โดยจุลินทรีย์ทำให้น้ำเสียเช่น น้ำทิ้งจากชุมชนหรือโรงงานกลับมามีคุณภาพดีขึ้น 3. การฟื้นฟูแหล่งน้ำธรรมชาติ เหมาะสำหรับแหล่งน้ำที่สาธารณะที่ต้องการฟื้นฟู เช่น หนองน้ำ คลอง บึง ทำให้ระบบนิเวศกลับมาดีขึ้นนะครับ 4. สนับสนุนการเกษตร ช่วยเพิ่มออกซิเจนในบ่อเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำทางการเกษตร ทำให้สัตว์น้ำมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและปลอดภัย 5. นวัตกรรมที่ยั่งยืนนะครับ เป็นนวัตกรรมที่ประดิษฐ์โดยคนไทย สิทธิบัตรพระปรมาภิไธยของรัชกาลที่ 9 นะครับ มีต้นทุนต่ำ บำรุงรักษาง่าย และประยุกต์ใช้ได้หลากหลายนะครับ กังหันน้ำชัยพัฒนานะครับ ช่วยลดการเสื่อมโทรมของแหล่งน้ำธรรมชาติทำให้สามารถใช้ทรัพยากรน้ำได้อย่างคุ้มค่าและรักษาแหล่งน้ำ ให้คงอยู่ต่อไปในระยะยาวได้นะครับ
ต่อไปนะครับคือเรื่องของการส่งเสริมคุณภาพชีวิตของชุมชนนะครับ เมื่อแหล่งน้ำสะอาดขึ้นชุมชนจะมีสภาพแวดล้อมที่ดีสุขภาพของประชาชนจะดีขึ้นและสามารถใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำได้อย่างปลอดภัยส่งผลให้คุณภาพชีวิตเนี่ยชุมชนของดีขึ้นนะครับ โดยประโยชน์หลักต่อชุมชนนะครับเราสามารถสรุปออกมาได้7ข้อนะครับคือ 1. บำบัดน้ำเสียให้ดีขึ้นหลักการเติมอากาศทำให้ออกซิเจนในน้ำนะครับเพิ่มขึ้นจุลินทรีย์ในน้ำเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นย่อยสลายสิ่งปฏิกูลทำให้แหล่งน้ำเนี่ยสาธารณะกลับมาสะอาดอีกครั้งครับ 2. สุขภาพดีขึ้นน้ำสะอาดนะครับจะลดการแพร่กระจายของโรคที่มากับน้ำเสียและใช้ในการเกษตรได้อย่างปลอดภัย 3. ฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม น้ำที่ดีนะครับขึ้นอยู่กับว่ามันช่วยระบบนิเวศได้แค่ไหนทำให้สัตว์น้ำเนี่ยกลับมาอาศัยได้นะครับและก็อีกทั้งลดกลิ่นเหม็นด้วยครับ 4. เศรษฐกิจชุมชนชุมชนนะครับสามารถนำน้ำที่บำบัดแล้วไปใช้ประโยชน์ได้นะครับเช่นการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำทำการเกษตรทำให้มีรายได้เนี่ยเพิ่มมากขึ้นครับ 5นะครับคือประหยัดได้ยั่งยืนต้นทุนการผลิตเนี่ยจะต่ำลงการบำรุงรักษาเนี่ยจะง่ายขึ้นและการใช้พลังงานเนี่ยจะน้อยลงนะครับทำให้ชุมชนเนี่ยพึ่งพาตนเองได้ 6. สร้างงานและอาชีพการติดตั้งและการดูแลรักษาเป็นการสร้างงานในท้องถิ่นครับ และข้อสุดท้ายนะครับคือข้อ 7 สร้างความภาคภูมิใจและแรงบันดาลใจเป็นนวัตกรรมของไทยที่ได้รับการยอมรับระดับโลกสร้างความตระหนักในด้านของสิ่งแวดล้อมครับ